สวัสดีจ้า กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงค่ะ สาขา 2 นะคะ จะตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะสำหรับใครท่านใดสนใจโทรสอบถามเกี่ยวกับรถไถมือ 2 นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 063-453-9224 นะคะ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โดยตรงมาที่กุ้งเลยนะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 099-494-5351 นะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะมาทำการรีวิวรถที่จะทำการจัดส่งวันนี้นะคะ เป็นรถรุ่น B2440 นะคะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะจะไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็ชุดใบดันหน้านะคะ เรามาดูกันถึงชั่วโมงการทำงานของรถรุ่นนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 439 ชั่วโมงนะคะ เข้าไปดูชัดๆเลยค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 2560 นะคะ ตัวนี้จะเป็นไมล์แท้เลยนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ รุ่นนี้วันนี้นะคะจะทำการจัดส่งไปที่ ลูกค้าจังหวัดจันทบุรีอำเภอท่าใหม่นะคะ สีสันข้างบนนะคะ จะเป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะคะ เราแค่ทำการล้างพ่นเคลือบแลกเกอร์นะคะ ส่วนสีใบดันคานล่างนะคะ ลูกค้ามาจับจองแล้ว ลูกค้าขอให้เราทำสีใบดันคานล่างใหม่ทั้งหมด รวมถึงสีโครงกันอ้อยทำสีให้มันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ให้มันดูสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางเดิมที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ สีซุ้มกระทะล้อสีเดิมนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สีเดิมเดิมทั้งหมดนะคะ เราแค่พ่นเคลือบเงาแลกเกอร์นะคะ สวยเลยนะคะ ยางหลังนะคะ ก็เป็นยางเดิมๆนะคะ กระทะก็สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ยางสวยทีเดียวนะคะ ประมาณ 90% ขึ้นเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังนะคะ ก็สวยนะคะ รถคันนี้นะคะ จะทำการส่งวันนี้แล้วนะคะ ก่อนการจัดส่งนะคะ ทางร้านได้มีการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกก่อนส่งนะคะ รวมถึงระบบไฟทั้งหมดเราเช็คก่อนส่งแล้วทั้งหมดนะคะ สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะคะค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถไถมือสองนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่กุ้งนะคะ จะเป็นเบอร์โทร 063-453-9224 หรือ Line ID นะคะ เป็น Line ID เบอร์โทรเลยนะคะ 063-453-9224 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแรกของกุ้งเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กุ้งแน่เด้อจ้า ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ